มื้อนี้ข่อยบอกเลยว่าอันน้องก้องวายุนะครับ กับน้องซีแกรมนะ งานเนี้ยนะครับ สมบอสมนะ สมเขาเรียกว่าศิลปินอาวุโสรุ่นแรก
ใช่ก็คืออยู่ในยุคก่อตั้ง
<laughs> เออ ใช่นะ เอาจริงๆนะครับ ก็คือ
สองคนเลย
ใช่
ก็สมจริงๆนะใหญ่มากงานน่ะ
ตั้งแต่ออฟฟิศเรายังไม่ปูพื้นน่ะตั้งแต่
ใช่
ทางออฟฟิศมีพัดลมหนึ่งตัวแล้วก็โต๊ะกินข้าวหนึ่งชุดแค่นั้นเอง ทุกคนนอนโรงแรมหมด
ใช่
อืม
มาหอดกะโรงแรมใหญ่นี่ขอนแก่นสามเทื่อเนาะเดี๋ยวนอนอยู่หัน
ใช่ ใช่
หลังจากเราค่อยง่ายเขามา
บรรยากาศงานวันเนี้ยแบบเหมือนที่น้องน้ำตาลพี่อุ้ยอ้ายไปไลฟ์ที่บอสไปไลฟ์กันนะคะก็มันจะเป็นบรรยากาศในสวนก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ feel สบายๆดนตรีเพราะๆนะคะก็จะแบบว่าให้เป็นแบบ
ชิว
ใช่ ชิลๆเหมือนคนในครอบครัวเพราะว่า guest พิเศษหรือครอบครัวของทั้งสองครอบครัวเขาก็มาด้วยแต่ยังไม่รู้ว่าจะพาใครมาบ้างแต่เบื้องต้นเนี่ยคือแจ้งจำนวนมาแล้วว่าครอบครัวน้องซีแกรมกี่คนครอบครัวก้องวายุกี่คนนะคะก็วันนี้เราก็น่าจะได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ
ๆใช่ กี่คน อืมเลิศมาก
ใช่ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อเขากุ้มกันแน่ซอย support happy birthday ทั้งสอง
แต่ อ่า ใครยังไม่เข้า
happy birthday เต่าวายุกับเต่าปะทูหน่อยเฮ้า
จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับใครยังไม่ซื้อ่
ใช
โอ้ยสงสารเนาะมันเป็นจังหวัดเลยเนาะ
บัตรจองตั๋วยังไม่เข้า กลุ่มนะ ไม่แต่ว่าตรงนั้นมันดีอย่างน้องน้ำตาล
ใช่ เดี๋ยวประมาณ
เขาจะมีไอ้นั่นอ่ะ
ไม่ถึงคนอยู่ในแบบนั้น
ไอ้รูปอะไรน่ะเปิดออกเปิดเข้าได้
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวประมาณช่วง บ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยก็จะร่มแล้วบริเวณตรงนั้น
ใช่ มันลงหันพอดีแล้ว
ใช่
แล้วต้นไม้
6 โมงสมือในคำแล้ว
ต้นไม้ก็เยอะดี
เยอะเยอะเย็นเย็นอยู่ตรงนั้นเย็นอยู่หน้าโรงแรมเลยนะเย็นมาก
เสือมาคือไฟแดงทาคาครบสีเลย
นาน มูเจ้ามักมันบอ
ไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยว
เออ
สำหรับคนที่รออนุมัติเดี๋ยวรอสักครู่นะคะทีมงานเรากำลัง เร่งนะคะเดี๋ยวแอดมินจะทยอยต่อไปนะคะใจเย็นๆในเข้ากลุ่มแน่นอน
ทยอยส่งลิงก์ให้แล้วก็อนุมัติให้
สำหรับคนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้เด็กๆเราก็มีการแสดงพิเศษให้เหมือนเดิมเนาะเป็นบทเพลงใหม่ๆแล้วกันแล้ว
น่ารักน่ารัก
ใช่ที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน
แล้วก็ท่านจะได้ยินน้องน้ำตาลร้องเพลงพิเศษให้ท่าน่ฟัง
ใช วันนี้มีการแสดงจากน้องน้ำตาลด้วย
ร้องเพลงเฉยๆแม่ไม่ได้การ
เออเป็นการร้องเพลงหลายคนอยากได้ยินเสียงน้ำตาลไม่ได้ยินเสียงน้ำตาลนานแล้วตั้งแต่มาทำงานเบื้องหลังเนาะ
ใช่ จริงๆน้ำตาลมีเสียงต่อให้ดีบ่ดีก็สร้างครับพี่น้องเขาเรียกว่าการมีเอกลักษณ์ในการร้องของตัวเอง คือนางมีเอกลักษณ์ของนางในการร้องที่ไม่เหมือนใคร นะอันนี้ต้องชื่นชมนะบางคนเนี่ยร้องดีแต่ตามก้นเขาก็เยอะ
ใช
แต่อันนี้เราร้องเป็นตัวเราเองนั่นนะคือข่อยที่ข่อยมากมากที่สุด
่ แมน แมนสิร้องเพลงผู้ใดก็ออกมาเป็นเพลงน้ำตาล
ใช่ เอาไม่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เราต้องชื่นชมเนี่ยไม่ใช่ว่าเออเราร้องอุ้ยข่อยร้องมวนร้องมวนคือไผคือผู้นั้นเอา ฉันไม่ต้องการฟังให้เขาคุณเป็นเขานะเราต้องการฟังให้ออกมาแล้วเป็นคุณนะถูกต้องแล้วนะ
ใช่ใช่ ลีโอกับรุ่นแรกคือกันแมนจ้าน้องน้องลีโอกับรุ่นแรกคือกันแต่ว่าเดี๋ยว
แมนเบิร์ด นะ
น้องลีโอต้องรอก่อนเนาะ
ใจเย็นเดี๋ยวก็ถึง
ใจเย็นๆทุกคนจะมีโอกาสพิเศษ
เพราะว่าอันนี้มันจังหวะมันพอดีเราว่างแล้วมันก็มาตรง
อ่า ใช่
เนียน
วันแบบใกล้กันด้วย
ใช่เพราะว่าหนึ่งด้วยมันเป็นจังหวะที่ คิวงานเราว่างพอดี
เนียน
ใช่
ตรง
ว่างน้อยหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าอย่างเช่นที่ผ่านมาอ่ะอย่างเช่นน้องสแตมอย่างเงี้ยไม่ใช่บอสไม่อยากจัดให้ไม่ใช่แบบว่าทีมเราไม่ได้คุยกันนะคะแต่ว่าที่เราคุยกันอยู่แต่ว่าวันนั้นน่ะคือวันนั้นเป็นวันที่เด็กมี2คิวแล้ววันต่อมาก็ต้องกระโดดไปอีกที่หนึ่งที่ไกลมากก็เลยได้ happy birthday น้องสแตมบนเวทีแล้วก็มี FC มามอบของขวัญมาอะไรเงี้ยให้ประมาณนี้ไว้มีโอกาสแน่นอนค่ะบอสคือให้ความสำคัญลูกๆทุกคนเท่ากันใช่แล
ครับ ทุกคน บ่ว่าห้น้าและหลังก็สร้างเราให้ความสำคัญเบิด
ว เพียงแค่ว่ามันจะมาแบบ ตรงกันกับวันหยุดหรือวันที่ทางค่ายสะดวกไหมเท่านั้นเองนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ ใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วใครยังไม่เข้ากลุ่มเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เร็วๆเด้อผู้เจ้าเฝ้าซื้อตอนนี้คำ
ยังว่าซื้อตอนแรกๆ
ใช่คำมาจักหน่อยนี่เดี๋ยวกลับไปด่าแอดมิน อันสุดสวยเขาอีก
แล้วแอดมินก็ไม่ค่อยว่างแน่เลยวันนี้ต้อง
กำ
เขาทำงานสองที่
ขอโทษ ใช่
นะ
กำหนดการวันนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆตอนช่วงเย็น
มองนี้ได้เนาะพี่แซม
ใช่ค่ะเด็กๆเราก็จะมาเริ่ม sound check กันช่วงเย็นแล้วก็เริ่มเข้างานประมาณทุ่มหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะมีช่วงที่เราจะตัดเข้ากลุ่มปิดนะคะ
ใช่
ต่อจากนั้นนะคะ
เพราะเราจะไลฟ์เปิด
เพราะใช่ประมาณนี้ช่วงแรกเราก็จะให้เห็นบรรยากาศในงานก่อน
ใช่ใช่
นิดๆหน่อยๆพอแบบว่า โอเคนะฉันต้อง
จะต้องซื้อแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แหละ ใช่เพราะว่า
จะให้เห็นนิดนิดหน่อยๆเพราะว่ามันจะสวยมากตอนกลางคืนจะสวยมาก
ใช่แล้ว คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และโตเกียวมิวสิกนะพี่น้องตั้งแต่ EP แรกมาจนฮอด EP นี่แล้ว30กว่า EP แล้วพี่น้องบ่เคยให้ผิดหวังจาก EP เด้ คือ ไม่มากก็น้อยคือยังไง FC ก็คุ้ม ลองนึกภาพดูเราได้เห็นศิลปินที่เรารักมาร่วม enjoy ในงานวันเกิดของเพื่อนๆพี่ๆเราได้มาร้องเพลงใหม่ที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนย้ำว่าเพลงใหม่เลยนะไอ FC ทุกท่านค่ะ คือหลายคนอาจจะได้ฟังอุ้ยในงานวันเกิดโกกิแล้วอุ้ยวันนั้นก็พอแล้วแล้ววันนี้ลองมาดูเพราะวันนี้เป็นวงดนตรีอีกวงหนึ่ง
อืม
เป็นอีกวงหนึ่งที่มาเล่นแต่เป็นวงที่ดังเหมือนกันค่ะในโซนภาคอีสานเรา แต่ว่าจะไม่ใช่วงดนตรีลูกทุ่งนะเป็นวงที่เขาออกอีเวนต์
ก็ลืมดูโปรแกรมก็เลยไม่รู้ว่าเขาเล่นกี่โมง
อ่า
เริ่มเหรอ
ลืมเลย
สองทุ่ม
สองทุ่มเริ่มเลย
สองทุ่มถึงสามทุ่มจะเป็นวงดนตรีของเขาเล่นก่อนแล้วเราก็จะพักเบรกช่วงพิธีการพอพักเบรกช่วงพิธีการเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเด็กๆเราทยอยขึ้นไปร้อง ประมาณนี้ แล้วก็เพราะว่าสถานที่เราได้ถึง6 ทุ่มค่ะทุกคน
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเออมันเป็นรีสอร์ทแล้วมันแบบมันมีคนพักอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นรีสอร์ทนั่นแหละ เป็นที่พัก
ใช่ แต่บรรยากาศมันดีเนาะก็เลยเราก็เลยเลือกที่นี่
ใช่
แบบอยากได้เป็นงานในสวนที่เขา support เพราะวันนั้นเรามาทานอาหารก็อร่อย
ใช่
ใช่
แล้วราคาก็กันเองประมาณนี้ค่ะ
นี่ครั้งที่สองที่เรามาหา
ใช่เป็นครั้งที่สองบริการดีมากค่ะดูแลเราดีมากๆเลย
ใช่ คือเลิศมาก
ใช่ นู่นเลยค่ะหน้านั้นเลย นาน
ทางเข้าเหรอ
นี่ บ่แม่ค่ะ
อ๋อตรงนี้
ขี่เข้าไปอีก
ค่ะ just เข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ ชิดได้เลยพี่
เดี๋ยวจะเสียบนี่เลยชื่อ
ตั้งลำนี้เลย แมนค่ะถูกต้อง
โอเค
ว่าจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะแม่
เราไปก่อนลงไปก่อน
เปิดยังไงอ่ะพี่หนุ่ม
กดค่ะ กดเห็นไหม
อ๋อ เข้าไป
หลายคนได้ออกมาได้รถคันนี้
เออว่าอยู่อีหยังวะ ใช่ค่ะร้องเพลงค่ะ
พี่เจ้าก็หาเอ้ามันออกจังไหนมันออกจังไหน
เพราะว่าอุ้ยกลัวมันระเบิด
อะไรนะ
เพราะว่าแบงค์ สวัสดีค่ะทุกคน นายดูส้มยักน้อยพ่อหนูหัวกระตือน ซื้อแล้วค่ะแม่หนูอะว่าอนุวัตหรือยัง ร้องค่ะร้องคนร้องนะคะ
โอ้ยดูทุกคนดู
เดี๋ยว
คนดู
พี่น้องเซ็ตกล่องก่อนเด้อค่ะหนู ป๊าด
ดู
Oh my gosh
จะอลังการจะใหญ่ไปไหนเนี่ยดู โอ้
อุ้ยทุกคนเหยียบได้วันนี้
ได้นี่คือทางเดินที่เขาทำ ยินดีต้อนรับแซมมี่เดินแคบหอม
แถวบ้านหนูเลยค่ะสถานที่จัดวันนี้เลิศมากเห็นแล้วสัตว์ อุ้ยทุกคนมันสวยจริงๆเนาะ
สวยมากนะ สวยมาก
รอลิงก์จ้าโอเคค่ะ ธีมอย่างนอธีมสดใสค่ะไม่มีไม่มีแบบว่า
ก็เลย
ไม่ได้ fix
อะไรนี่โน่นนะครับตาของสดใสน่ารัก
ไม่ได้ fix นะคะเอาทำไมโต๊ะมีแค่นี้เหรอ โอ้มันยังว่าจะกระจายกัน
50ที่
โอ้ย
ใครอะไร
ปาดงานอย่างนี้ <laughs> อันนี้คืองานอย่างคะนี่
น่ารัก
อันนี้จะเป็นตรง
ขยับมาอีกเพราะพี่เก็บอยู่ตรงนั้น
ใช
เราขยับมาเรามานี่เราถอยมา
่
อันคือ
ไปงานแต่ง
งานแต่งเขา
เอาเหรอ
เก่าเกิด
อ๋อนึกว่างานแต่งอันกูแซมนี่
โอ้ย วะ บอสให้ลูกศิลปิน น่ารักมาก ทุกคนค่ะบรรยากาศคือดีมากๆอุ้ยมาถึงเราก็ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนตรงนี้ไม่ร้อน
เอาไม่ร้อนเฉยเลย
แต่อยู่บ้านเราน่ะมันร้อน
ร้อนเกือบตายค่ะ
ร้อนมาก
ทุกคนค่ะปาดงานแต่งวะสัน
เดี๋ยวไฟ
สวยมากนะ
ปิงปองอีก
อันนี้คือทุกคนค่ะแบบว่าตอนกลางคืนยิ่งจะสวยมากๆเลยทุกคนเราแบบต้นไม้
เดี๋ยวจะขยับโต๊ะวีอีก
ต้นอะไรคือแบบ อลังการมากๆคือเขาจัดไว้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วเราก็มาเติมแต่งนิดหน่อยป้าใหญ่กว่างานบอสอีก <laughs> น่ารักมากใช่ค่ะทุกคน
ใส่ว่างเลยล่ะ
ผาสีขาวไม่ฮอดแบบ <coughs> ตรงเดินแคชวอล์กนะคะทุกคนดู แบบโอ้โหสวยงามจริงๆอะ แล้วแบบว่าอากาศไม่ร้อนเลยนะตอนเนี้ยแต่ว่า อยู่บ้านเฮาเนี่ยคือฮ้อนมากยิ่งใหญ่อลังการมากขอบคุณนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ก็ต้องซื้อตั๋วแล้วใช่ไหมคะทุกคนดูสิป๊าด ยังออกมานึกว่ามางานอีหยัง งานวันเกิดเฉยๆอะค่ะ งานวันเกิดคุณก้องวายุกับน้องซีแกมโตเกียวมิวสิกนะคะ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณนะคะทุกคนอันนี้ยังไม่เสร็จนะมีอีกกว่านี้เพราะว่าเขาทำยังไม่เสร็จตอนนี้มันอาจจะมีไฟไม่อย่างเนาะนี่คืออะไรพี่หนุ่ม น่าจะมีแบบ
ก็เป็นรูปอีกต่างๆอีก
อ๋อ
มีอีกมีอีก
อ๋อนี่นะคะทุกคนรอในกลุ่มแล้วน้ำตาลอ๋อใช่ค่ะร้องเพลงอยู่นะคะ ร้องทุกคนนะคะ ว้าว สวยไหมทุกคนดูสิมองเขามากก็คือแบบมีไฟปิงปองเล็กๆนะคะแต่ว่ายังมีอีกนะทุกคนไฟมันยังไม่เสร็จ แต่มองไปก็คืออันนี้คืองานของเราอู้บาสพี่น้องแคปไว้ทำไมพี่น้องแคปไว้เลย แคปไว้ลงกลุ่มรอในกลุ่มแล้วอุ้ยขอบคุณนะคะ งานแบบนี้ฝนห้ามตกน่าจะไม่ตกนะคะคิดว่าเพราะว่า ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกเลยไม่เห็นตกเลยช่วงนี้ไม่ตกเลยด้วยซ้ำ อันนี้ก็จะเป็นแบบโอ้ทุกคนมาสวยจริงๆปาดอันนี้ อยากทราบว่าที่ไหนคะ BB เลอการ์เด้นค่ะเป็นรีสอร์ทนะคะ พี่หนุ่มมันนี่ไม่เป็นรีสอร์ทใช่ไหมคะรีสอร์ทเหรอ BB เลอการ์เด้นค่ะ ข้างในก็จะเป็น ไปสร้างอเมริกาโน่กันเนอะบ่ไหวแล้ว เลิศมาก สุขสันต์วันเกิดทั้งสองใช่ค่ะ ว่าจัดงานใหญ่จริงใช่ค่ะ เอาอเมริกาโน่หวาน50ค่ะ เอาไว้ให้แม่เสื้อสีนี่นะคะสีเขียวค่ะ รับอเมริกาโน่ให้หน่อยค่ะแม่หนูจะไปไลฟ์ก่อน สวยเนาะเจ้าของอินดี้เจ้าของไอเดียสวยหรูแต่อบอุ่นใช่ค่ะทุกคน เลิศมากค่ะเลิศขนาดนี้ก็ต้องสุดตัวทุกคนอันนี้ก็คืออันนี้แบบ อันนี้ก็คือเพื่อนจัดสวนฮะ
อยู่ได้ไหม ข้างในอยู่ได้ไหมเย็นไหม
เย็น
จะอยู่ข้างในดีกว่าปะ
อันนี้เขาจัดสวนอยู่แล้วนะคะทุกคน
อยู่ข้างในเย็นกว่า นั่งอยู่ข้างใน
แต่ว่ามันมี แล้วนั่งตรงนี้ก็ได้นึกว่างานแต่ง
อะไรนะ
หน้าหนาวแล้วไม่น่ามีฝนหรอก ใช่ค่ะแต่กรุงเทพฝนตก
นั่ง